ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกมเมืองโลกของฉัน เป็นเกมที่สนุกมากเลยนะครับ เกมเมืองโลกของฉันนี่ โอเคเข้าเกมเลย เสียงมันก็เป็นเสียงดังหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอลดเสียงก่อน โอเค กดไปเลย โอเคนะครับ ของฉัน นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ พอเราเข้าเกมแล้ว แต่ แต่บางบ้านต่างๆมันก็ต้องเติมเอานะครับ อืม มีบ้าน แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าทุกบ้านเลย เราเข้าไม่ได้ทุกบ้านเลยนะ พวกเราต้องโหลดก่อนนะครับ กดที่ตรงนี้ แต่ตรงที่มันเป็นสี แต่ตรงที่เป็นสีแดงที่เป็นรูปกุญแจมันก็จะเออ เราจะต้องซื้อเอานะครับ อ่า แต่ของผมผมเอาแต่อันที่เป็นของฟรี
กำลังดาวน์โหลด กรุณา
อ่า นี่เป็นแบบนี้ โหลดเลย โหลดไป
ดาวน์โหลด กรุณารอสักครู่
โหลดกันเลยนะครับ โหลดไปเลย แต่ผมขอยังโหลดไม่หมดก่อนนะครับ เพราะผมจะแนะนำเกมก่อน แต่บางเกมก็เอาบางบางแมปก็สวยมากเลยนะครับ แต่ต้องเติมเอา แต่ผมจะให้แมปนี้ก็แล้วกัน ผมชอบมากเลยอะ แต่ผมดูก่อนมันอยู่ตรงไหน อืม อยู่ไหนนี่ น่าจะไม่เจอ เฮ้ย สวนสนุกด้วย เดี๋ยวรีวิวกัน โอเค รอก่อนนะครับ โอเค กดเข้าเลย ผมชอบแมปนี้มาก โอเค เข้าแล้ว นี่ แต่ก็มีโฆษณา นี่ก็เป็นแบบนี้นะครับ อ่า เป็นสวนสนุกเลย เป็นสวนสนุก แล้วเราก็สามารถเอาตัวละครเพิ่มได้ ตรงนี้ข้างล่างเลย แล้วก็อิโมจิเอาใส่ สมมติโกรธก็เอาเอาใส่ อ้าว ทำไมใส่ไม่ได้ อ่า หรือว่ามันเปลี่ยนไม่ได้นี่ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าหน้ากดก็เป็นแบบนี้นะครับ ผมขออธิบายแค่นี้ก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย